นุ้ยจะใช้ความบริสุทธิ์ของนุ้ยประคองงานนี้เองฮะ
พุทธัง ประสิทธิเม ธัมมัง
ประสิทธิเม สังฆัง ประสิทธิเม
สาธุ เงียบเลยเห็นไหมฮะทุกคนตบมือ
พี่เชื่อไหมระหว่างสวดไปอ่ะเยื่อพรหมจรรย์สั่นไป
และฉันก็ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์ถือพรหมจรรย์
นุ้ยจะใช้ความบริสุทธิ์ของนุ้ยประคองงานนี้เองฮะ
พุทธัง ประสิทธิเม ธัมมัง
ประสิทธิเม สังฆัง ประสิทธิเม
สาธุ เงียบเลยเห็นไหมฮะทุกคนตบมือ
ทุกคน ไม่ได้ด้วยเล่ห์ต้องเอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ต้องคาถาฮะทุกคน พี่เชื่อไหมระหว่างสวดไปอ่ะเยื่อพรหมจรรย์สั่นไป
พบกับศิลปินคนนี้ก่อนนะคะยอดวิว3 ล้านกว่าวิวกับเพลงรถกับเธอ